สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสวีเดนเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่ ห้า องศาค่ะ และภารกิจที่เหมียวต้องทำวันนี้ก็คือไปล้างรถที่ปั๊มน้ำมันต่างหมู่บ้านนะคะ จองไว้ สอง ชั่วโมงนะคะ ก็ตกเป็นเงินไทยที่เราต้องเช่าเขาก็คือ หกร้อย บาทนั่นเองค่ะ มาถึงแล้วค่ะ สถานที่ที่เลือกที่จะล้างรถก็คือปั๊มน้ำมันนะคะเขาจะมีอยู่ สอง ห้องนะคะ ห้องหนึ่งเป็นระบบล้างมือก็คือเราล้างเองนะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นระบบเครื่องล้างอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าเหมียวไม่ชอบแบบนั้นเพราะว่ามันทำให้รถเรามีรอยขีดข่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกที่จะล้างรถเองค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาก็คือแชมพูถังล้างอฟองน้ำผ้าเช็ดรถอย่างนี้นะคะ ที่สถานที่เราเช่าก็จะมีแบบนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ล้างรถให้เรานั่นก็คือน้ำนะคะ มีน้ำอุ่นน้ำเย็นนะคะ หรือว่าน้ำร้อนแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ ก็ชีวิตเมืองนอกอะไรที่พอทำเองได้เราก็ต้องเลือกที่จะทำเองนะคะ ถือว่าไม่ง่ายค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือแค่ขับเข้าแล้วก็ล้าง เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่สวีเดนหลายๆคนต้องเจอค่ะ